กุ้งสดหมูยอหอยแครง
นี่ยังไม่ใช่ตำถาดใช่ไหม
ไม่ไม่
โอ้โหถาดใหญ่กว่านี้อีกโอ้โหดู น่ากินมาก
ลูกค้าแบบพรีเมียมแบบเลิศ
โอ้โหเลิศ
กินแล้วก็คือครบเลย
จานเดียวเอาอยู่
ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็หนูก่อน
รวม
เรารวมทั้งนี้เป็นหอยแครงแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีหมูยอเนาะ
จ้ะได้
กับบ้านทันนี่ค่ะ
กลับบ้าน
ได้ค่ะ
แล้วก็ไก่ย่าง
ได้ค่ะไก่ย่างตัวนึงก็เหล่ารวมมันเนาะก็เหล่ารวมแยกยอนะ
จ้ะพี่ ได้กินสักทีรอมานานแล้ว
รอมาสองปีเพิ่งจะได้กินวันนี้แหละ
บอยพี่อรไทยบอกว่าไม่บอกนึกว่าผัวหาเมียคอนนะพี่อรไทยหนูยังโสด ฝากถึงผู้ชายนะคะอีบอยไม่ใช่ผัวหนูเนาะ
ก็ไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม
อะไรนะ
เนี่ย
คุณพี่หนูขอถ่ายรูป
ได้
จะให้คุณพี่ไปดู คุณพี่มาไป
ไปกับบ้านหนึ่งตัวนะคะ
จ้ะ
ไก่หนึ่งตัวด้านหลัง
เราเสียหายหมดเลย
เขาสวนกวาง
แค่นี้นะ
อร่อยนะคะ ก็ของคนไหนนะพี่แสดงเอาอะไรคะ เจ๊ตอนเช้าชอบผู้ชายตัวเล็ก
ถ่ายรูปได้ไม่คิดตังค์ครับ
นี่ผู้ชายคนนี้โสดจีบได้เลยขอเครื่องหน่อยนะหลังบ้านคอยไม่มีอยากของดูของหน่อยไม่มีของใช้แล้ว
แล้วพี่ต้องมายืนข้างหนูค่ะ
อะไรนะคะ
ยืนข้างหนูด้วยได้ไหม
ด้านนี้เลยค่ะอุ๊ยตอนนี้ผู้ชายลุมค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะใครโสดเดินมาเลยค่ะอ้าวไม่อ้าวเดี๋ยวพี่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 โสดเหรอครับไม่โสดเนาะเออ
สดแต่ไม่สด
นี่คนคนนี้หล่อไหม
ฮะ
หล่อนะ
เขามีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว มีแฟนแล้วไม่เอา
มีแฟนแล้วคงไม่สามารถรักพี่เขาได้อะค่ะ เป็นมือที่สามค่ะรอให้เขาเลิกกันก่อน
<laughs>
เดี๋ยวรอเรียกนะคะตอนนี้ร้านนี้ตามคิวค่ะรับคิวก่อนนะคะด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะลูกค้าทำไมมาพร้อมกันอย่างเงี้ย
ตอกแตก ตำแรดแซ่บนัวสาขารัชมะยมนะฮะ
เมื่อกี้ยังแบบว่า smooth อยู่เลย เดี๋ยวลูกค้าทำไมแบบมาพร้อมอ่ะตอนนี้ขอเข้าสู่ระบบคิวแล้วนะคะ
อ่าระบบคิวนะฮะรับบัตรคิวด้วยนะครับรับบัตรคิวด้วยอันนี้ไม่ใช่ผ้าป่าลงนะฮะ <laughs> ลูกค้าครับปกติ
อ่ะขอร้านคิวเลยนะคะหมายเลขต่อไปแล้วค่ะหมายเลขสิบสามค่ะ
อ่า สั่งเพิ่ม
ไม่สั่งอะไรคะ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
อ๋อได้ได้
ไม่มีปูม้านะครับช่วงนี้นะฮะ
ครับพูดไข่เค็มเอาสองนิดมอยทางก็ได้ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่ส่งอ๋อสิบสามค่ะสิบสามโอเคค่ะ
สิบสาม
สิบเท่าไหร่เอาคิวแทนค่ะ
เอาตำไทยหมูยอค่ะ
ได้ได้ได้ยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกนะตอนนี้ยังไม่มาได้ได้ได้
เอาตำไทยหมูยอ
ไทยหมูยอ
อ่ะอะไรอีก
แล้วก็เอา ข้าวโพดไข่เค็ม
กลับบ้านเนาะกินนี่โอเคค่ะ นั่งได้เลยนะคะนั่งได้เลยค่ะ ดาสวัสดีปีใหม่นะดา เนี่ยเวลาลูกค้ามาก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
เวลาแบบลูกค้าเข้าอย่างเงี้ยพี่โจก็จะชอบแบบทักกัน
อืม เดี๋ยวนี้เราแต่ก็ตำเร็วนะ
ได้ได้
ได้ครับ
คนละคิวนะบอกคนละคิว สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้อง ของคิว เขานั่งไหน สิบสามสามสาม สิบสามนั่งไหนคะอ่านั่งหน้านั่งหน้า
นี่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 
วันนี้ร้านตะโก้เปิดไหมเปิดค่ะ
แล้วก็อร่อยนะด้านใน
อะไรนะ
สุดยอด อร่อย
ร้านตะโก้เปิด ไม่ว่างตอบนะจ้าลูกค้าทักมาในข้อความนะคะไม่ว่างตอบเลยจ้า เรียกต่อนะคะ พอเรียกสิบสี่สิบสี่ค่ะ
ไทยหนึ่งปูปลาร้าหนึ่งพริกเม็ดเดียว
ค่ะ
ไทยหนึ่งปูปลาร้าหนึ่ง แล้วก็ผลไม้หนึ่ง
ไม่มีค่ะ มีตามเมนูเลยจ้ะ
ผลไม้ไม่มี
เมนูอยู่
เมนูเลย
นะฮะ
ไหนไม่ได้ดูเมนูเลย
ข้างหน้าค่ะข้างหน้าผลไม้ไม่มีมันทำยากวุ่นวาย
เมื่อกี้เห็นมีใครเขา
ข้าวโพด แล้วแต่ข้าวโพด
ทางข้าวโพด ทางข้าวโพด
มีมีแต่ข้าวโพดมีแต่ข้าวโพด มีแต่ข้าวโพดแล้วจะ
ข้าวโพดก็ได้
ได้ได้ค่ะ
จานเล็กจานเล็ก
ผลไม้มันจะตำไทยได้อย่างเดียวมันก็เลย ก็เลยไม่ตำ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะกิน ลาวมาก
ตำไทยตำลาว
ครบแล้วนะที่สั่งสามอย่าง
จ้าได้ได้ค่ะสั่งได้ประมาณห้าจานค่ะคิวนึง สั่งแล้วแต่ลูกค้าค่ะ เสียงพี่โจใช่ไหมใช่แล้วค่ะตุ้มตามนี่อันนี้ก็ เอฟ ซี
ครับ
เจอกันตลอดเลย
สวัสดีปีใหม่ครับผมแฟนคลับเจ๊ต๊อกแต๊กนะฮะ
อะไรนะ
วันนี้โชคดีได้มามาแล้วได้กินเลย
ครับ
ไม่ร้อนด้วย
ก็ไม่เสมอไงเนาะ คนไหนเยอะก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่เยอะมากหรอกค่ะแต่ลูกค้าก็จะ เต็มเต็มเนี่ย เห็นย่ามได้น้ำลายไหลน้ำลายแล้วก็ออกมากินตำบักฮงเด้อจ้า ปูม้ามีนะวันนี้แต่ว่ายังไม่มา เดี๋ยวเดินทางมาถึงแล้วจะบอก
ได้ค่ะ
ใช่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 แล้วก็ตำข้าวโพด เดี๋ยวตำข้าวโพด
ข้าวโพด
ตำสามครกนะ
อ๋อขออันนี้หน่อยดิขอพริกหน่อย บอยรู้ที่ไหน
เม็ดเดียว
เอาเข้ามาจาก
ต๊อกแต๊กตำสามครก
อุ้ยเจเล็กตำเร็วมาก
ไม่ใช่เจ๊เล็กนะต๊อกแต๊กตำสามครก
เนาะ เจเล็กตำเร็วมากอะนึกถึงฉันสมัยก่อนเลยอะแล้วนางคล่องเนาะนางนางคล่องนางเร็วมากอะ
ถ้าตัวเล็กก็ตัวเล็กไง
อะไรนะ
ถ้าตัวเล็กก็เลยคล่อง
ไม่หรอกพี่โจแรกๆนะพี่เล็กอะเขาก็ไม่ได้เร็วนะเขาก็ตามของเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละประสบการณ์มันทำให้เร็วขึ้น
อ่า ใช่
คือเนื่องจากลูกค้ามันเยอะใช่ปะล่ะ
ครับ ต้องเอาให้ทันนะ
แต่เขา แต่เขาเร็วนะ
บางทีมีสี่ครกเลยปีใหม่มีสี่ครกนู่น
แกเรียกสิบสี่
<laughs> ยอมใจ
แต่แกทำถูกแล้วก็คือเอ่อตักคนหนึ่งแล้วก็แบบ
ครับ
เหมือนตำที่อะไรนะที่อะไรนะถ้าไอ้อันนี้ กระนำหนุ่มตำแล้วผักตำแล้วผักครกน้อยๆเอา
ชื่อร้านอะไรอ่ะมีด้วยเหรอ
อันนี้คือออกรายการตลาดสดสนามเป้ามาแล้วอ่ะกระนำหนุ่ม
เออเดี๋ยวไปถามเจ๊นะว่าร้านไหนนะ น่าสนใจไหม
เขาขายดี
จริงเหรอ
แต่ไม่มีไม่มีช่อง
เออเออเออ
เขาออกรายการ
เดี๋ยวค่อยถามนะค่อยถาม
ตรงท่าน้ำนนท์ได้ได้เดี๋ยวหนูบอกเดินไปด้านท่าน้ำนนท์มันจะเป็นร้านส้มตำ
อ่า
คนเยอะลุม
จริงเหรอ
ใช่
อีสานแท้ไหม
ฮะ
อีสานแท้ไหม
ไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นคนของของอีสาน
อ๋อเหรอ อ๋อ
หมายเลขสิบห้าค่ะสิบห้าจ้า
สิบห้ามีไหมครับ
สิบหก
มาแล้วมาแล้วสิบห้า
เหล่า เหล่าจะมีไหมแกงกุ้งมาแล้วปูยังไม่เข้า
ปูยังไม่มา
มีเหล่ายอ มีตำกุ้งสดไข่หมูยอแล้วก็ แล้วก็เหล่ายอแล้วก็ไข่เค็ม ข้าวโพดไข่ อ๋อน้องสาวพอดีเนาะสี่ห้าเมตร โอเคโอเค เหล่ายอไหม
เจ๊ต๊อกแต๊ก
อ้าวสวัสดีค่ะ เออ เลิศค่ะ เขามีเขามีแฟนแล้วเนาะ โอเคค่ะ รีบจ่าเลยนะ เออ ขอบคุณค่ะ มาใหม่นะจ๊ะ คิวเยอะไหมจ๊ะ ตายแล้วจะให้ใครไปเอาหมูยอเอ้ย ตลาดน้ำคลองมันมะยมค่ะ
เดี๋ยวขอภาพนะ ขอภาพ
เอออันนี้สวย
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค เออเออใช่สิบหกหกโอเค หมายเลขสิบห้าสิบหกค่ะ
สิบหกมีไหมครับสิบหก มาแล้วจ้ามาแล้ว
โอเคเอาคิวมาแทงให้หน่อยทำอะไรจ๊ะ
กุ้งสดแล้วก็ปูปลาร้า
โอเคกลับไปกลับบ้านเนาะ
กุ้งสดปูปลาร้า
พอดีเนาะสิบนิดเลยไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ
กลางๆ ขอจานด้วยนะคะ
ร้านอยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะจ๊ะ บางทีลูกค้าเข้าอ่ะพี่โจแบบเข้าแบบนี้เลยพร้อมกัน
ครับ
เข้าแบบ
ดีแล้ว
แต่ถ้าสองคนมันก็เอาขาด
ตำสองคน
โอ้สมัยปีหกศูนย์นะพี่โจเนาะ
ใช่ขายกันมันเลย
แต่ว่าโอ้โหพี่โจ
ตั้งแต่ตีสอง <laughs>
ไม่รู้บางทีแบบทำได้ไง
แต่ที่มันที่สุดคือด้านในเจ๊แรกเลยอ่ะเออ
มันเครียดตรงนั้นน่ะ
เจ๊แต่งตัวสวย
ใช่ไหมตอนนั้นผอมโซ
เออแต่งตัวสวย
ตอนแรกๆอ่ะ ตอนนั้นน่ะเครียด
อันนั้นจุดแรกเลยรัดมะยม
ใช่ส่วนจุดแรกที่ดัง
อันนี้จุดที่สองนะฮะ
เพราะกำเนิดส้มตำคือเรา ต้นกำเนิดยำแห่งแห่งตำนานก็จะต้องเป็นเจเบียร์
ครับ
เดี๋ยวนี้ยำขุดเป็นหนองเห็ด
ทีวียังขายปกตินะครับสำหรับท่านที่ถามมาในคลิปนะฮะก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
ใช่ใช่
นครชัยศรีนะแกจะขี่ซาเล้งไปขายด้านนู้นนะฮะ ตรงหน้ากสิกรไทยตอนนี้ไม่ได้ขายนะฮะเนื่องจากจอดรถลำบากแล้วก็ เทศกิจไล่นะฮะ คนมาจอดรถเยอะแล้วก็ไม่สะดวกนะฮะมันริมถนนนะ ก็ไปขายหน้าโรงพยาบาลนะฮะ นี่
ส้มตำอ่ะส่วนใหญ่คนอ่ะมันอาจจะที่มันยาก
ครับ
มันมัน ยำมันจะง่าย
ครับแต่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนี่เขามีที่นั่งเรียบร้อยนะฮะสั่งกลับบ้านได้
สิบหกค่ะต่อไปสิบหกค่ะ
สิบหกได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้สิบห้าหรือสิบหก
สิบหกแล้วสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดมาแล้วครับ
ผู้ชายหล่อด้วยมีแฟนแล้ว
ผู้ชายหล่อด้วยมีแฟนยัง
มีแฟนหรือยัง
เกาเหลากุ้งสดหมูยอ
แฟนหน่อยเอาสามเมตรพอไหม
ครับ แล้วก็ตำปูปลาร้าพริกห้าเม็ด
ได้ คุณคิดอย่างไรคะปีนี้ ตอนนี้เข้าสู่รายการประกวดมิส เอ ซี ดี ซี จ้ะ มิสเวนีมาค่ะ รอ เราง่ามเลยน่ะ
มิสเวเนซุเอลา
คิวเยอะไหมคะ จะตอบ คิวเยอะไหมคะ
เรื่อยๆนะครับ
เอาแบบตอนแหลหรือเอาแบบว่าไม่ตอนแรกตอนแหล
เอาแบบธรรมดา
เรื่อยๆอ่าเรื่อยๆก็ได้คิดดู
เรื่อยๆนะครับ รอไม่นานนะช่วงนี้รอไม่นาน ก็
หมายเลขต่อไปเลยค่ะ
ต้องมาสองคนนะ
แปดนะ
สบายๆครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดครับสิบแปด
อ้าวสวัสดีค่ะที่รัก ทำอะไรจ๊ะ อ๋อไม่ใช่ ที่รักกินแล้ว
สิบแปดครับมาเสียบโอ้ฟังไปแล้ว
ตำรวมแล้วก็เอา
ทำรวมไม่หอยแครงนะ
ไม่ไม่ต้องเอาหอยแครง
เอากุ้งสดยอแล้วกันปูมาไม่มีโอเค เออสามนี้ต้ม ตำกุ้งเนาะ
อือหือตำกุ้งหมูยอแล้วก็เอายำข้าวโพดหมูยอ
โอเคครับกุ้ง เอาไปไทยกับข้าวโพดสองสามเม็ดพอ
แล้วกลับบ้านตำไทยหมูยอกับตำ
คนที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel นะครับร้านส้มตำ
เอ้ยเหลากุ้งหมูยอ
เรากุ้งหมูยอเอายอไหมไม่เอา
เอาเอาหมูยอด้วยเอายกไปเลย
ต๊อกแต๊กนะฮะและแซ่บนัวตลาดนครมะยมครับสวัสดีครับ
แยกไปเนาะกลับบ้านอ่ะ